เราสิมาจ้างหมอลำพร้อม
เอาละฮะนี่มาฟังเอาเด้อ ฟังเอาเด้อนี่จะฟังเด้ออมฟังเด้ออมผมบรินบินเบินฟังเด้ออมผมบรินบินเบินบัดนั่งลูกนั่งเดินคือจะเทไปทอนลาไปนั่งฝ่าด่วนลงคิวเอ้ยคิวคิวเอ้ยคิวกระจังมาคิวขาดโคงคิวขาดโคงไปการโกงขันสอนตะสีงอนงอนว่ามานับประสอนฝ่าเทวดาผลเทวดาผลกระบอได้บุญทุนเหล็กกระจังมาหูเป็ดเพียงกระผิวเกียงดังท้องยำเจ้ายางยำเจ้ายางกระจังก็เป็นยองยองพี่หูห้องคนสวยนิ้วมือละยังคือสวยไปดังตัวไปเขาแต่นกระบองเนมสิ่งวดิ่งดูสัดส่วนหน้ากระนวลอ่อนนิ่มยามยิ้มอีปะไทยบุญขาดใดบุญขาดใดเอาไว้นะบอนนอนเยงกระจังมาแสงตาไหลแสงตาไหลไปใส่ละไฟพอลมผมเผาหน้าปั่นพญาทรงเครื่องเด้อนางเอ๋ยบะแผ่นดินเรื่องบาทนโยระหยัดใหญ่กระพาไผ่พันคนหอมจันเอ๋ยจันหอมเอ๋ยหีอันเอ๋ยงามแต่หัวสารนอหอดคนหอดคนหอดคนพระปานว่าคุณในกระจังมาบุญนิสัยในกระพบพระนางถึงอ่านตะวันงามยิ้มพิมพ์ปังใส่ซองเด้อนางเอ๋ยมาพบหน้าน้องใจไอเทบันความมักพีความมักพีก็มาละมุนจันจันจันหอมเอ๋ยหอมจันเอ๋ยอันเอ๋ยความ
ดาวดวงเด่นดาวดวงเด่นดาวดวงเด่นมีบ่หูน่ะ
ดาวดวงเด่นมันบ่คอง หอมจันเอ้ยดาวดวงเด่นคุณมันเจิดขึ้นทั้งเทิงคุณ หอมจันเอ้ยจันหอมเอ้ยหีอันเอ้ยความมักผีก็มานะมุนจันจัน จันจันขะเบิ่มมาขะเบิ่มมาขะมานันลามานันละมาเห็นอาสาไปคนงามจะแต่เป็นทรงบ่าจะได้ได้ลาผู้นนในตาสิพอเบาได้บ่ได้บ่สิพอเบาได้บ่ ได้บ่สิพอเบาได้บ่ได้บ่ละ
บ่
โอ้ยเว้ากับผู้เบาผู้แพ้วจะได้เว้าบ่ม่วนสิบ่พะนี่แหม่
เดี๋ยวว่าว่าไง
บ่จ้าสักว่า
เด้
อือ
บ่จ้า
อือเนี่ยหันไปยิ้มใส่ผู้เบาสามเบ้าจะสิเรียกเอาไว้ ยิ้มงามๆอ่าเมื่อยิ้มบ่แขวเลี้ยงปัญชีเล็กน้อยเนาะ ได้บ่ ได้บ่สิพอเบาได้บ่ไปใส่มักขาดตัวข้ามาพ่อผู้สวยอดข้าเบาด้วยขสมมักสมักใจพี่ละได้ใครคำจริงกระสูละฟังโจนแจงไม่แฝงหามว่าพี่เอาจีที่จังว่าเด้อนางเอ๋ยนางเอ๋ยนางให้ไทยบันเขาสาวาได้มีพวกมาโซร่างยางต่ำหอมจันเอ๋ยจันหอมเอ๋ยดาวดวงเด่นหีอันเอ๋ยย่ำเจ้าหัวกะบานะเป็นยาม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 ไปยามมายาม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 ไปยามมายามยามยามไปยกคอไปยอแขนข้าแบนน้ำลาแบนน้ำลาข้างามพอแหวนข้างามพอแหวนแทนละพาในแม่ยองข้อกลมปองสวยที่ผู้เมียหิงสิ่งนั้นละสิ่งที่มันโหดร้ายไปทางไอ้กะสีเศร้าเรื่องละสุรายาเล่ากระเป๋าสายาฟินสิบอปินนาไปหาเบาเรื่องคนพี่ไส้ลำพี่ไส้ลำเกิดมาดนปานนี้หาเมียบ่ได้อยู่ขั้นได้สู่พระจังสี ผู้ผู้จังสี่ผู้ผู้จังสั่นไอ้บุญอายบ่ถึงไอ้บุญอายบ่ถึง อ้าวหมอลำมีอยู่หลายครูได้ไหมเอ้ย อยู่หน้าหันก็อีกสองครูครับกำลังสิดูเดียดเรียกเบิ่งเอา เอาละฮะนี่ละมาฟังเจ้าฟังลาบ่พังดอกว่าฟังเจ้าฟังลาบ่พังดอกว่าได้ยินละแต่คนสาไปออกสื่อหรือเสียงมาเห็นสาวจำเรียงหัวใจหอนวาบจะเฝ้าขันหน้าไปคอยไปคอยมาให้พิจารณาก่อนเด้อน้องแก้วเฮาละได้เป็นนักเอวที่รำวัดนี่ก็เป็นนักเอวลาบ่เป็นนักบ่อยาเฝ้าสาบเป่าใส่ไปออกมัดหยัดเขาการลำนี่เจ้าละสิพาเขาละไปส้มนกส้มหนูหรือละสิขึ้นถึงผู้ไปหาสับนอไม่หรือนั้นแล้วละสิลงทางแต่ก็ได้ละแม่คุ้งข้าไปส้มปู่ส้มไปไปหวยน้องของบ่อให้คุณแม่คุณพระเศร้าห่วงเศร้าเก่าว่าแล้วแต่เจ้าพาเอาก็ไปใส่ไปโลดสิมักทับมักจบไปสันสับบาลีเปิดออกโลดคำพี่บุญกังมูลน้อยหอมจันเอ้ยหีอันเอ้ยท่านเจ้าพาไปคอยที่ลำวัดนี่ก็สิไปคอยก็ไปใส่ไปนำหรือเจ้านั้นละสิมักเล่นซ้ำคือมาใส่ใหญ่เหตุจะได้ก็ได้เด้อละคำไปสิมักปนมักเก็บไปต้มยำซอยแส่ขยับแขนขาเน่ขยับแขนขาเน่ตินใส่เสียงเพลงมักดนตีบันเลงแบบหมอลำสิงโตผมนี่ลำไตได้ทุกสิ่งบาตาเจ้าพาไปหรือสิลำเข้าไปกันละพระหูสูตรไปเมืองยมมาทูตหรือยมผีบานมือนี่ละเจ้าภาพก็มาทำบุญแจกข้าพเจ้าข่อยครับเจ้าก็มาเสพมางันหอมจันเอ้ยจันหอมเอ้ยตัวเฮานี่ละบ่เคยเห็นกับบ่ได้ยินแต่ข่าวซื้อเสียงเจ้ามาละพ่อปานวาวหีอันโอ้ <laughs> ลืมข้าว หอมจันเอ้ยดาวดวงเด่นซื้อเสียงเจ้ามาละพ่อปานวาวซื้อเสียงเจ้าข้ามาละพ่อปานวาวเสียงสะนูดังข่อยนั้นแล้วก็ต้องระวังยันติดมัดหุกยามนั้นแล้วละตะลมบอลลูกลมบอลลูกกระสอกเข้าไปข้าง ไปข้างเลี้ยงไว้ในเด้อละนั่งเลี้ยงหมอที่ไว้แต่เจ้าเป็นไข่ปวดแข้งปวดขาคอยสิไปวิ่งหาผู้เอายามาใส่ผู้เอายามาใส่ บ้านหนึ่งมีผู้หนึ่งเนาะ แต่มาบ้านเฮานี่มาหลายคนจะไล่หูไล่ตาเสียเหลือเกิน <laughs> อยากขึ้นอยากยันเพราะได้มาล่ำซุยแม่เฮาฟังแม่เอ้ย ยุคนี้สมัยนี้จะแม่นมันล่ำยากล่ำซ่าคักซะ ล่างมองเขาก็ให้ล่ำ ล่างมองเขาเจ้าก็บ่ให้ล่ำย้อนว่าบักโควิดวันเถอะมันสะบ่เป็นโตจังสีแท้บักโควิดมันสะบ่เป็นโตนั่งของย่องอยู่จังสีแท้ไม่น่าสามขอยสิหูดหน้าแข้งเอาจักบาท
มันเป็นโรคระบาด
เออแม่นนั่นล่ะเอาละฮะนี่เดี๋ยวนี้โลกของเฮามันถึงเขาถึงวางเบิ่งแต่ของต่างๆบ่เคยเห็นก็เห็นแม่เฮ้ยแม่บ่เคยเป็นก็เป็นมีแต่ของประหลาดให้คิดเบิ่งละพยาธิมนุษย์คนเฮาบ่มียาปัวเศร้าจากอีหยังเป็นเหตุเป็นต้นว่าโควิดโคโรนาเป็นต้นว่าโรคเอกหรือบ้าเบาหวานบ่มีหมอจับกะไปรักษาหายขาดแม่เฮ้ยแม่และมีหลายละพยากวัดนกเหยี่ยวหนูมอละสามอเดกะเบอละทางสีใสบ่มียาขับไล่ให้สวงให้เศร้าแต่ก่อนเป็นแต่เฮาเดี๋ยวนี้เป็นเบิดโลกจะมาอุปปันโลมาถึงวางถึงเขาละสิสืบสิสาวไปคำพี่เก่าเก่าพุทธละทะองค์บอกเราครับเป็นคำทำนายเวลานี้มันก็ไปจากสองพันหาพุทธละทะองค์เพิ่นมาให้ซ้อมเบิ่งดูเอาเดี๋ยวในโลกสิเป็นไปหลายอย่างซุ่มลามนุษย์ต่างตาสิลืมศาสนาบ่เข้าวัดบ่เข้าว่าถึงมีละกะน้อยคนตายไปเด้อแม่นละบ่กะดินทับดินถมขี้เบลมาโสบะธามาน้อยหรือเปล่าพุทธละทะองค์บอกเราถือเบิดส่วนเวลานี้อันเด้อพ่อคนเฮานี่ขาเข้าไปคือสัตว์คือเนื้อมนุษย์เฮาบ่เสือไปลืมบาปลืมบุญขาหอดผู้มีคุณขาพ่อขาแม่พวกเด็กนกกระดูถูกคนแกว่าคือได้ เต้าล้านปีเต้าล้านปีบ่บ่มีความรู้เออคอยสิร้องให้เจ้าอยู่ดอกลำพูไทย ความรู้ความรู้กตัญญูลืมสัพธรรมตามหน้าที่และกตาเวทีปุติเหตุจังสีกะมีหน่อยบ่ละกะมีหน่อยบ่ลาย หูจักซักให้ในแม่ส่งผัวเจ้าก็ได้
โอ้ยเนาะ เราบ่ยากดอกส่งบ่ซักแล้วก็บ่ยาก น้ำบ่อาบแล้วก็บ่ยาก อยู่จังใดแล้วก็อยู่ได้เขาบ่ได้กินแล้วก็บ่ยาก
อืมงั้นเราบ่อยากก็หูจักขวางกับหูจักหน้าที่เมียได้ไหม เห็นว่าเราเป็นคนง่ายๆคนบ่ยากกับหูจักเฮ็ดให้เราได้ไหม เอาไกลจากสองปัญหาโลกกาไว้บันหันไปคือโลกล่อลงคอยแต่ฟังซี่ มันสิเป็นจังไดดอกอีแม่ เมียนก่อน เอาเรื่องระเบพุทธละเท่าว่าไว้แต่ก็ได้มาดนแต่มาสนมาอยู่ในเพิ่นยังเข้านั้นเข้านั้นมาถึงเดียวนี่หลายปีเลยพอเป็นมาหลายพอสอแล้วจะแต่เฮาได้จื้อเอาไฟลาสิหลุดจากฟ้าขั้นเล็กกาลาสิผุดจากน้ำสงครามนั้นสิเกิดทั่วทุกทีพระญาณสิพลผิดเผาพานทหารสิไปเจ้าเป็นเจ้าอิทธิพลราชใจสร้างสัตว์ตันละตะไพแสนยานุภาพให้ทลายล้างโลกคนพวกนักขี่นักปปความบาปกฎหมายมีหลายเดียวมาเห็ดใส่คนเฮานั้นอายุคนจะมานับมือสั่นไตไปประท่านใหญ่ท่านใหญ่กระท่านใหญ่ท่านใหญ่ไฟนั้นนา นั่นแล้วสิเกิดใหม่บ้านลมละสิปันพัดเฮือนปีเดือนนับมือใหญ่ไปไกลไปซ่อมเบิ่งเดี๋ยวนี้คือปัญญาให้ยาแก่กะบ่มีตกวังจูบวบบีปีปนชามนุษย์เมื่อถึงเข้ามันเป็นเกิดมีหดยาบ้าเดี๋ยวนี้เป็นสินค้าราคาสูงใครง่ายแม่เฮ้ยแม่ถึงจับเป็นจับแต่ตารางขังอ่างแน่นปานนันกะบ่ฟังตกละสมัยวางขบ่มีดอกคู่สอนคนหากมีนอปัญญาขีปารีละเอาเองได้สมัยมาแล้วคนหักไปทัวเด็กน้อยน้อยเด็กน้อยน้อยนั่นกะเอาผัวไล่โคมกันละมาคือจังมาเป็นบาทอไปดินเมเฮ้ยเมศาสนาบ่สินความสัวเข้ามาพืชเลยดีมาฟังคำพระพุทธองค์เฮาเว้าแนวบ่เศร้าลาเพราะนั้นคือเราบ่ไปเลยทั้งเศร้านับมือแต่สิยิงแต่สิยิงเด้อลุงเอ้ยมันบางเกิดขึ้นเองตกละสมัยเด้อแม่นวังนี่ก็มีใบสัวไปอย่ามาคือหมอลำท่องแปนใช่ป่ะนะ มันแมนกักจะห้าฟอนคือกันกักแท้
ฟ้อนงามเนาะ เอ้ยเอ้าปากคือแดงดีแท้
ไม่ <laughs> ลิปสติกธรรมศาสตร์ หมากจืด <laughs> เบิ่งคักๆแล้วผัดแม่นหมอลำท่องหกเนาะแม่ว่าแม่นท่องแปดดอก <laughs> ตกวังโลกห่อนใหม่พอมนุษย์บ่มีศีลพะนะแม่แผ่นดินไหวคนตายมากไม้ลายหล่นเป็นน้ำค้นหบ่อระดินดอนธรรมชาติอุทกภัยน้ำท่วมมีไปเกือบทั่วโลกล้มพัดเหือนพัดบ้านทลายลมชุมโจมโจรขโมยลักปล้นบ่ยันย่อนกลัวไผธนาคารกรุงไทยกระยาดสิ่งเอาได้รถยนต์มอเตอร์ไซค์ลักของกันไว้วุ่นกุญแจผีบ่ได้ห่วงถึงของราชของหลวงเสียหายน้ำอยู่สู่มือจับไปกะบ่ฟังอยู่ในวังของเจ้าเมืองซาอุนั้นเห็นบ่ โจรยังหลักลอบได้หอดของเจ้าละแผ่นดิน แม่เอ้ยทุบไปกับให้เกิดอึดเข่าของแพงไปทั่วแม่ยาเอ้ยเกิดเงินบาทลอยโตเศรษฐกิจต่ำต่ออ่อยของขึ้นราคาแพงสตางแดงเบิดเกียงเงินสลึงมิดซิลี บ่มีสื่อต่อถ่ายเขียนไว้กระดาษสอ ที่คู่ตุ้ยขวาตีโอ้ยมันนี่ท่านขุนสร้างขุนแผน ที่ยายดวนบ้านโคกที่แม่ดวนดวงบ้านโคก ที่ใส่ละยกมือใช้ไฟโอ้ยแม่ดวงขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ <laughs> ของแท้อะไรแม่ดวงแม่ดวงของใหญ่
เจ้าคือหูจัก
ว่าบ่ต้องห่วงละ เอฟ ซี เฮาใหญ่ธีรวัฒน์หอมจันทร์ อุทกภัยเอิดขึ้นเข้าของแพงไปทั่วแม่ยาเอ้ยเกิดเงินบาทลอยโตเศรษฐกิจต่ำต่ออ่อยของขึ้นราคาแพง หืมเพิ่นจ้างฮอดตีห้าบ่ได้อาทิตย์วันนี้จากนี้กันง่ายตีห้าจังวะ
โอ้ยตีสองอย่าไปเสียแล้ว
สตางค์แดงเบิดเกียงเงินสลึงมิดสิดีบ่มีสื่อต่อถ่ายเขียนไว้กระดาษสอนับแต่มือสิพ่อสับเปลี่ยนเวียนหมุนผู้มีทุนมีฮอนห่างมีดีล้นผู้คนจนมีแต่จนไปหนาสิเงยคอได้บ่นับแต่มือสิพ่อทารอทาละเบิงเอา แม่ดวงเอ้ย ทางดาราศาสตร์ว่านั้นท้ายว่าบ่มีผิดดอกแม่ใหญ่กบกินเดือนกินตะเวนหักเป็นจริงบ่มีเพี้ยนกบกินเดือนอยู่ถึงฟ้าภาษาสนบัดขับไล่ยิงปืนน้อยปืนใหญ่เคาะต้นหมากต้นพร้าวให้กบนั่นดอกนี้ตกมาถึงสมัยนี้เดือนผัดเรากินกบบ่นี่แม่มันสิเป็นชั้นใดอยากเบิ่งไปทอเดอป้าไกลจากสองพันหาบ่หัว ดาราศาสตร์หลายดวงดาวอยู่ฟ้าสิมาเขาเดียมบังในขณะครั้งนั้นสิมัวมืดอนละหนคนบ่มีศีลธรรมสิฆ่ากันตายเล่นหากบ่เป็นคือเว้าซ่อมเอาขั้นบ่เสือภาคอีสานภาคเหนือ ขั้นบ่ท่วมกะแม่นแรงขั้นบ่ท่วมกะแม่นแรงไว้ฝนฟ้าสิต่างหลัง บ่น้อยาน โอน น้ำ ผู้บอกเงากับเงาแม่เอ้ยเอาค่อยเป็นค่อยไปตามสเต็ปมันละละเนาะเดี๋ยวธีรวัตรค่อยๆทยอยใจจัดให้มามือนี้เอิ้นว่าลำกรประยุกต์แบ่งภาคกันไว้คนละเครื่องเนาะแม่เครื่องหนึ่งมาบรุ่นสวอีกเครื่องหนึ่งมาบรุ่นสอนอสอนอบ้านสามเณรใหญ่สาวซ้ำหน่อยผู้มักมวนมักซืดหน้าห้านหน้าเวทีสวัสดีครับ
ในใจในใจ
แม่มักได้มักดี ครับคิดฮอดเจ้าตลอด นี่แม่ดวงแม่ดวงเราถือกเรียกหลาย งวดสีมาไก่ถือกอีกได้แม่ดวงเด้อ ครับผมพี่ สาธุ
ล่ำจังสี่ละแม่มักพะนะแม่สิจ้างอีกอยู่พะนะแม่ดวงของใหญ่
แล้วว่าเราสีจ้างหนังบุญเนี่ยล่ะ <laughs> เอารางวัลมาให้ สามตัวจังๆอืมผู้ใดมาฟังร้องฟังลำมันนี้มาฟ้อนซอยมาลำสองตัวจังๆยิ้มแย้มแจ่มใสสองตัวจังๆแต่ว่าผู้ใดมาฟังร้องฟังลำมันนี้ครับ นั่งหน้าบูดอยู่พึ่งบึงนั่งเว้าพื้นมาลองมาลำอยู่นั่นบ่หือบ่นอบ่อือบ่หือบ่นอน้ำมูนะกะเพิ่นถือกน้ำมูอยู่ดอก
ไอ้ถือกอยู่
อืม
เออถือก
อืมให้ถือกอยู่จัก สามพันเงินบ่ละ แต่ว่าให้ขาดทุนอยู่ห้าร้อย
ถือกแค่หยัง
<laughs> มันเป็นจังสั้นแหละแม่เพราะฉะนั้นแล้วสรุปแล้วว่าจะได้ยกที่สองต่อรองกันเข้ามาสรุปแล้วว่าคนเฮาเกิดมาแล้วในศาสนาพุทธเรียกตัวเองว่าชาวพุทธมามกะเพิ่นจะหมายคนเฮารักษาศีลกินท่านมันภาวนาบนบุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่หอนแหกก็ได้คือไม่พากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินกะเฮาอิ่มบ่หอนไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินคือทางคณะสัตยาเจ้าภาพมื้อนี้ละสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมามื้อนี้เรียกแล้วว่าบุญหยังเรียกแล้วว่าบุญอุปสมบทบวชบวชลูกบวชเต้าเขาในพระพุทธศาสนาต่อผลแทนคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่เปรียบเทียบแล้วเพิ่นว่าพ่อกับแม่คือพระอรหันต์ประจำบ้านเพิ่นว่ากราบพระอรหันต์สามวัดสี่วัดห้าวัดกับบ่ทอกราบพ่อแค่ไปอยู่เฮือนพระแม่ในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือสวดๆให้เจ้าภาพอีกรอบนะครับ บวชเรียบร้อยเลยมันบ่ไอทิศ บวชทั้งฮะมื้อเศร้าโอ้ยังเป็นพี่นาคอยู่เต็มเลยเนี่ยอ๋อพี่นาคณัฐวุฒิลาวัน นาคเรืองฤทธิ์ลาวันนาคสิทธิโชติลาวัน บวชสามองค์ เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่ดวงจิตวิญญาณแห่งความดี ของคุณพ่อเครื่องคำสวัสดคุณพ่อเหมือนลาวันและคุณแม่บับลาวันสามดวงวิญญาณผู้ล่วงลับดับขันดับขันจากใสบัดนี้แม่ดับขันจากปรโลกเมืองนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันหาไปว่างเพิ่นใจความนิยามไว้ว่าความตายนี่แขนคอเจ้าสุบัติยางแขนอ่อนตอนตอนนี่น้ำเจ้าผู้สุคนเพิ่นว่าความตายนี่แขนคอเจ้าสุบัติยางตื่นขึ้นมามือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง ไม่ยาเอ่ยนั่งเฮียงกันไกลไกลผู้หนึ่งก็เป็นผีพะนะแม่ผู้หนึ่งยังดีๆกะบ่มีแมงแป้วนี่เป็นแนวบุญแนวสร้างบุญกรรมบนำปันเพิ่นว่าบาปไผ่บุญมันขาดสิตายว่านั้นแขนฟ้ากะบ่ตายสังขารคุณหอมจันทร์มันยืมเพิ่นมาฆ่ามันไม่ใช่ของเขาและไม่ใช่ของเราเป็นของไผ่เป็นของสังขารแม่เป็นตะเบิงแต่แต่รุ่นสามสิบถอยนี่มันถอผู้สาวผู้เบาผู้แพ้วใหญ่ว่าสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีไกลเขามาแล้วแก้มกระโยดหนังตากระย้อนยิ้มออกแขวก็บ่มียกแขนขึ้นย่านป่านห้างเผิงสังขารตัวไม่เรียน เป็นจังสั้นวันเถอะนี่แล้วเนี่ยผมคิดยากหลาย คิดยากว่าสิบ่ได้ลองว่าล่ำให้พี่น้องเขาฟังนี่ก็คิดยากยุบบ่แห้งแล้ววันเถอะแต่ว่าบ่คิดยากปานใด คิดยากน้ำอีส้มผู้นะก็คิดยากอยู่ดอก
โอ้ยจะไปขึ้นยากน้ำเขาเห็ด
จะว่าผู้ใดขามันนี่ละ <laughs> คิดยากอยู่ดอกแม่แต่ว่าบ่คิดยากปานใดเนี่ยผมคิดยากหลายคิดยากบันไดว่าติไม่ใหญ่คิดยากบอนขนาบอนความยากสิมาถึงเฮาเอ่ยบอนสิทำไรขันแก่ชราเข้ามาไกลคิดยากอย่างว่าติไม่ใหญ่คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข่ ไผสิมามีสีเพราะเกิดแก่เจ็บตายนั่นเพิ่นว่ามันมีแม่นผู้ใดก็ต้องเท่าแม่นไผไผก็ต้องเท่าเสียวไว้กะบ่ฟังเดี๋ยวนี้ยังหนุ่มแน่นกำลังตึงเต็มสาวหอมเอ้ ยแม่นไผเห็นกะว่าสวยว่างาม อีพ่อพรเห็นกะว่าสวยว่างาม อยากจูบสมดมแก้มจักหน่อยนี้ค่อยทะแนมหนักเนื้อสิแปรปวนไปแนวใหม่หีกะสิเหี่ยวเนื้อกะสิเหี่ยวเสียเด้หนังเจ้ากะสิยานหลังสิคดพองกลมผมเจ้าสิงอกน้ำปากกะสิว่ำแขวสิลอน ฟันหลุดตัวน้องบอนสวยๆงามๆมีแต่แนวสิแปรปวนเปลี่ยนชราเข้ามาไกลแม่นไผๆก็ตามทอนอย่าสำคัญว่านางเนื้อสิแปรปวนเป็นแนวเทียงอนิจจาวัตสังขาราเพิ่นก็ยังบอกไว้พอลุงเอ่ยบันคนิ่งคิดยากแนวนึงนั้นมีแก่แล้วเจ็บผัดแลนเข้ามาหาตัวน้องพองเจ็บหูพองเจ็บตาเจ็บสุแนวในกายพองปวดหัวเจ็บท้อง นั่นล่ะหน้าโคตรเจ้าใหญ่ว่าต้องไปหยอกแล้วยากหรอกว่า พองเป็นหวัดพองเป็นไข้ไอไข้ยื้อถือป่วยหอดวางหันละแม่ยาย หอดวางเฮาสิมวยหนีเข้าไปป่าชาเป็นหน้าบ่คิดนำสร้างทน้อยแม่นอหอดวางหันตกวางกำละนอหันสิพันแปรไปคนแห่งแม่เฮาเอ๋ยของในใดเจ้าสิทิมไปเบิดทิมความหักทิมความแพงไปละนอหานี่สิหันหน้าเขาต่อกรรมไผบ่ทำกรรมดีก็สิได้ไปสู่สุคติบ่ได้บัดนี้แม่ไผบ่ทำบ่ดีก็สิไปทนทุกข์เวทนาทางไตคิดยากหยังว่าติแม่ใหญ่คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข้ความตายสิมาจนบอนเฮาเข้าตาจนความทุกข์มา แลนจ้อขอไว้กะบ่ฟังอีแม่เอ้ยเท่ามาสำนี เท่ามาสำนีเพิ่นว่าให้รีบตั้งใจต่อกระทำบุญได้ไหมยายรักษาศีลกินทานคู่สุวรรณอย่ามีเว้นการทำบุญอย่ารอคืนอย่ารอวันอย่าผัดไปปีหน้าปีสิมา ปีใหม่ความเกิดแก่เจ็บตายมันบ่รอเฮาไปท่านมือใดกะจอขอไว้แม่นบ่คืนอีแม่เอ้ยแม่ที่ระวัดลูกไส้เจ้าบ่แม่นคิดตื่นตื่นคือผู้อื่นเขาลำเขารถคิดยากนำบ่อนสิหนีไกลกันนี่ห่างเหินไปค้นกรรมที่ระวัดลำคิดยากนำทำบุญสร้างสิพาไปโลกใหม่บอนจังสีให้พากันตั้งใจฟังเด้อพี่น้องมาฟังแล้วให้หินตองคนเฮานี่ครับแม่นไผไผก็ต้องนิพัดภาคความหักเป็นให้สวนวัวควายแม่นเบาไปได้ซื้อว่าเฮือนสันสางหลังดีๆแอมไม่ไม่เมื่อเฮาตาย เอาไปนำบ่ได้ มันไปแท้ตั้งแต่โตคิดตญาติพี่น้องผัวหักหักเมียแพงๆเมื่อเฮาตาย เมื่อเขาตาย เขาบ่ไปน้ำเฮาหอดเป็นกลัวเก่งซ้ำแนวสิไปน้ำเฮานั้นมีแต่บุญพลาสางสิพาไปเป็นหมูตายปับไอ้เทียบตายปับ อย่างดีเขาก็นำไปสู่ทรงเฮาหอดป่าชาสาแล้วก็เต้าคืนผัวหักหักเมียแพงๆเขาก็ตีสะอื้นให้น้ำแน่บ่จักข้าวันแล้วบ่จักพ่อสามปีบ่จักพ่อสามเดือนพ่อปันเจียวเมืองเวียง มาห่วงใหญ่เจ้าพ่อหน่อยหนีไปค่อยคว้างสู่สีบุญสู้สู้ไม่เมื่อเฮาตายเขาเอาไฟจูดซ้ำเขาเอาไฟจูดซ้ำบ่เหลือจอยทอเม็ดงามีแต่บุญพลาสั่งขันไผมันสีน้ำแห่มีแต่ศีลทานไผทำเอากระไดบ่ทำให้ข้าเพื่อกันการทำบุญบวช พี่นาคณัฐวุฒินาคเรื่องฤทธิ์นาคสิทธิโชคลาวัน นาคสิทธิโชตลาวันพอเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณบ่เครื่องคำสวัสดคุณพอเหมือนลาวันพร้อมคุณแม่บับลาวันพอแม่เฮามือนี่นั่นอุปมาคือจะเฮากินเขาเฮากินกะเฮาอิ่มบ่หันไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินบุพเพ จักตาปุญญาตานันในธรรมเหมือนสอนสั่งฟังเด้อพี่น้อง มาฟังแล้วให้มันทำละนอคน ละนาม อ่า เสียมบ่เสียดอกเนาะแม่ยายเนาะ เว้าใส่กองบุญกองกลกุศลให้กับทั้งคณะสัตยาเจ้าภาพโดยเฉพาะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตหลายผู้หลายคนนำกันครับขออนุญาตอ่านและสื่อและน้ำให้พี่น้องเขาได้ยินสื่อยินเสียงหนึ่งนี่คุณบำรุงคุณลำไพลาวัน คุณแม่อ่อนตาคำสวัสดคุณหมอบุญเรืองคุณธวัชชัยมาลัยคุณเจียงคุณสนันทาจำปาคุณสุดใจคุณพรชัยจินเงินคุณหมอไลคุณทองใบจุนสม คุณสมชายคุณศรีสุพรรณลาวันคุณสมหมายคุณอนุภาพสอนแสงคุณพิชัยลาวันและหมอลำธีรวัฒน์ลาวันนั่นแหละครับ คือเจ้าภาพมีจังสี่สันนิ
เอาเจ้าเป็นหยังกับเพื่อนเดิน
ลูกชายแม่ครับอ่อนตา
โอ้ยอยากเป็นเจ้าภาพน้ำเพื่อน
อืมมีแต่คุณหมอได้มานี่ใหญ่
เอาที่
อืม
ที่ตาบ้านกับบ้านหมอยา
แมนนะมีแต่คุณหมอมีแต่แพทย์ ข่อยกับหมอคือกันแต่ว่าข่อยแผนกตรวจภายใน โดนโดนก็พอกันเทือนหนึ่งโดนโดนพอกับว่าเทือนหนึ่งโตกตะลึงสวยแท้งามแท้เอ้าน้อยๆอย่าเผลอนั่นหมอลำหอมจันทร์ลอยไปจี้แจมเราไว้แต่เด่น โดนโดนก็พอกันเทือนหนึ่งโดนโดนพอกับว่าเทือนหนึ่งโตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก่อนของน้องไม่แล แต่ก่อนของน้องไม่แลแต่ถ้ามีของอย่าว่าเทิงแหล่เทิงดำมีของอย่าว่าเทิงแหล่เทิงดำตรงนั้นก็สวยดีตรงนั้นก็สวยดีตรงนั้นก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียที่แต่หีดำ